สะดุ้งเลย
บอกแล้วจะให้กูได้อยู่ข้างบน
อยู่ข้างล่างก็ได้
ที่ใครที่มัน
ว่าแล้วที่ใครที่มัน
มันจะเป็นก้อน ไอ้ที่มัน ยังกันได้เมียอยู่บุรีรัมย์ใหม่ๆพี่เอ้ย ผูกแขนกันน่ะ
เออ
ก็นั่งก้มกันอยู่ไงเขา
ฮะ
ทำพิธีไง ก็สารปู
เออ
ตกใจดิเราที่เนี่ย บ้านผมไม่มีอย่างนี้เนาะเขาบอกว่าผมสั่นผีเข่าไม่ได้สั่นผีเข่าหรอกตกใจไงบ้านผมก็ไม่ได้กลัวข้าวสารไง
อะไรนะพี่บาง
ไอ้ลุงหว่างสอนงานครับผม
ขีดแนวตัวไหน อ๋อมันก็มีสูงมีต่ำนะก็สวดหน้าสวดหลังนะเนาะ
นี่ ลุงหว่างสอนงานในช่างใหญ่แล้วนะครับผมนี่เอาแล้วนี่
เอาอีกแล้วกูว่าแล้ว ห้องน้ำมันสวดหน้าสวดหลังนะ
มันก็บ่ขึ้นปูนที่เจ้าหรอกมันที่ขึ้นเนี่ยเต็มหนาไปเลย แล้วก็จะโยนสามเหลี่ยม ตรงไหนที่มันบ่ถึง ว่าถึงสามเหลี่ยมอ่ะเขาก็จะเอาปูนไปป้าย
เขาต้องจับสามเหลี่ยมที่วาง ผนังน่ะ ถ้าเราก่อไม่เรียบอ่ะ ถ้าเราก่อไม่ได้ขนาดวับเขาวับบอกน่ะมันก็จะมีหนามีบางให้หน่อยปูน
แต่อันนั้นไม่ได้หรอกอันนั้นถ้าเอาเต็มมันก็เลยช่องนั้นอ่ะ
ข้างบนก็ต้อง
ไว้อย่างนั้นอ่ะ
เติมอีกน้อยนึงข้างบนครับนั่นน่ะ
เนี่ยเขาก็วงกบ
ก็ให้มันเสมอบล็อกนั่นก็ถูกแล้วไม่เหรอครับเพราะว่ารูมันรูอยู่นั่นอยู่
ไม่มันเราก่อ อันนี้มันเข้าไปข้างในเกินไปไง เราก็ต้องปั่นให้มันเราก็ต้องเติมปูนไงถึงบอกว่าเติม ทำแบบพี่บางพูดมันก็ทำได้อยู่แต่ว่า ตั้งฝีมือเขาไม่ทำกันแบบนั้นน่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าการอะไรนะครับ
การจับไอ้นั่นจับฉาก
ครับ เนี่ย ไม่ครับเนี่ยล็อกอะไร
ล้อ
ล็อก
วิธีล้อปูนสด
ล็อก ล็อกนะครับครั้งแรกของนายช่างใหญ่นะ ดูจะออกมา
ใช้ปูนสด ต้องบอกเลยนะวิธีการใช้ ปูนกระสอบละ100 กว่าบาททำ
ครับ
นี่ที่บ้านตัวเองห้ามทำเด็ดขาด
ซึ่งต่างจากการใช้สีล้อ
เพราะ ต่างกันยังไงครับ
สีล้อต้องซื้อในราคาหนึ่ง
อ๋อจะสูงกว่า
ราคาจะสูงขึ้นอีกนิดนึง
อ๋อ
โอ้ยมีบุกขึ้นออกได้แบบ
สวยนะแบบนี้เป็น
ถ้าคนมีทุนน้อยเหมาะสำหรับคนที่มีทุนน้อยแต่อยากได้กำแพงล้อม ก็ให้ช่างเขาช่างปูนเขาทำให้แบบนี้น่ะ
นี่ก็ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นพ่นเคลือบอะไรนะเคลือบ
สีเคลือบอะไรก็เรียก น้ำยาเคลือบกันซึม
กันซึมก็จะออกแบบลื่นๆลื่นๆใสๆหน่อยนะ
ใช่มันจะกันซึม
เห็นไหม
แค่ที่เงาเลย
อันนี้มันก็แล้วแต่ ความคิดของช่างนะว่าอยากจะเอาเป็นลายไหนอะไรยังไงนะเดี๋ยวแผงนี้จะให้ลุงช่างทำก่อนเดี๋ยวแผงต่อไปจะเป็นบาโมนะ
อ้าว <chuckles>
แต่ที่พูดในปรึกษากันหรือยัง
จะให้ทำเรา
ปรึกษามันยังว่ามันพร้อมไหมน่ะ
พร้อมไหมครับ
ถามก็ทำ
เอาดิ ส่วนผมน่าจะโชว์ด้านหน้าเลยแผงใหญ่ไอ้
อู้
เราประมาณที่เห็นเลยถามเลยใครทำ
จริงบ่ โอ
ถามจ้ริง
ผมด้านหน้าผมยาวโชว์เลย
โอ้ยมืดมันเอาเหรือพูดอย่างนี้ที่นี่
ผมจะใส่จิ๊กโกเจแปนติดหน้าเลย
ไปข้ามหน้าข้ามตามันไม่ได้นะ
<chuckles>
เฮ้ยวันนี้ ไปข้ามหน้าข้ามตาไม่ได้นะ มันจองไปแล้วนะเนี่ย
โอ้โหสวยนะ ก็ปกติที่เราทำทั่วไปด้วย
ส่วนพี่วางเขาบอกไม่เอา
ไม่ต้องทำ
ทำแล้วเลย เนี่ยถ้าผมทำหอพักผมก็อยากทำเลยนะสไตล์นี้
ก็ไปจ้างนายช่างนี้
เดี๋ยวรอดูผลงานชิ้นนี้นะครับ
นายช่างไม่เอาแพงหรอก
เจ๊
ถ้าผ่านเราก็ได้เลย
แค่ถ่ายคลิปกลางวันอ่ะ
เปลือง
นะ
เปลือง
แค่ถ่ายคลิปกลางวันอ่ะ
เปลืองกว่าใช่ไหมเปลืองกว่าจ้างใช่ไหม
กาแฟมือละ3 แก้ว
เปลืองก็ก่อหยาบธรรมดาอีก
โอ้ย เป็นไรหรอกอันนี้เล่นกันนะเมื่อกี้มืดอยู่บนนะ
โอ้ย ไปเรื่อยเปื่อยหาเอ้ยว่าบนเนาะ
โอ้ย
<chuckles> เอาแล้วช่างใหญ่แกล้งบ่าวมืดแล้วงานนี้
บ่าวมืดอยู่บนนะนายจ้างเราโดนปูนใส่หัว
หากลงคลองไม่ต้องซื้อปูนหลอดมาอีก
อืม โหครั้งแรกเลยใช่ไหมเนี่ยพี่โก ครั้งแรกเนาะที่เราเคยเห็นไม่เคยเห็นช่างใหญ่ทำลายล็อบเนาะ
ก็เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ก็ยังไม่เคยทำอ่ะ
แล้วข้างในนั้นใครทำครับ
ไหน
ข้างในที่ผมไปรูปเมื่อวาน
โหสุดจริง
อันนั้นช่างทำห้องน้ำ
อันนั้นเขาทำเหรอ
ครับ
เออเชื่อเลยนะว่าช่างใหญ่จะทำได้สวยนะ
ดูนะพี่สังเกตนะอันนี้ครั้งแรกของนายช่างใหญ่นะเดี๋ยวไป้ดูของช่างที่เขาจ้างมาทำนะ
เอ ยไม่ใช่ธรรมดาเด้อนะคะ จ้ะมีพรมน้ำมนต์ด้วยนะมาจากที่สูง
หลายสร้างก็จะตกงานหรอกบัดนี้
อ่ะ โอ
เขาไม่ตกงานแต่เรียนเขาไม่ได้มาทำที่นี่
้ โอ้ตกงานแล้วดิช่างใหญ่เอ้ย
ยะถาบาลีมหาบาลีตุ
ช่างอื่นโอ้ <laughs> พี่น้องดู ดูอุ้ยดูแกล้งหมดทุกคนเลยดูนะพี่น้องเด้อเด้อ
เลย
นู่นนี่นะ
เจ้าฉาบเจ้าไม่เอาดินออก
อื
ขูดออกนะแม่ถึงเวลาน่ะ
อืม
มันก็จะขูดออกไปเลย
มันต้องใช้สีเคลือบด้วยเนาะ
แต่ที่แรก
ขนาดยังไม่ขึ้น
นะ นี่ถ้าใช้สีเคลือบโอ้โหจะสวยมากเลยนะ
น้ำก็เปื่อยออก
มันจะเหลื่อมเลย เห
มันจะมีปูนอยู่สองชนิดมีอะไรนะฮะ
มือนห้องน้ำที่บ้านเลยนะสวยงามมาก เงา
ใช้ปูนฉาบ ขึ้นก่อน
ปูนฉาบ สีขาวๆจะเป็นปูนฉาบแล้วก็ดำๆมาหน่อยนี่แหละฮะ
อืม
ตามด้วย ปูนไอโครงสร้างคือปูนปอร์ตแลนด์
อืม
ก็จะออกไปสีดำๆหน่อย
ดูหลังช่างใหญ่ไปก่อนนะคะทุกคน
ใช้ปูนสอง
ใช้ปอร์ตแลนด์
นะคะ
ยี่ห้อ
พี่โกกำลังอึ้งเลยฮะ
คือโครงสร้างปูนเอกสร้างโครงสร้าง
อึ้งจริงๆนะ
ก็จะเป็นสีแบบเข้มๆหน่อย
พี่อยากให้ได้รายงานไหม
พี่โกอึ้งเลย
กาว
ปูนกาว
อยากได้ลายงามใช่ไหม
โดนน้ำมนต์เต็มเลยดูสิ
อยากได้ลายงามก็ต้องถามปุ๊อ่ะปุ๊โชว์หน่อย ลายงาม
อยากกินเฉพาะวัน
เออเออน้องหมิวเลือกกินวันได้ด้วยนะ
อะไรนะใช่ไหม ฟังผิดไหมเมื่อกี้
เออ <laughs>
เชื่อครับไม่เชื่อต้องถามมิวดูมิว
ดีนะผม
ช่างใหญ่ถามหน่อยมันยากไหมลายล็อกนี่
ไม่ยากนะถ้าจับเตียงเหล็กนั่นน่ะเป็นทันทีเลยน่ะ
โอ้จ้ะ
ลองดูจับเป็นเลย
ไม่ครับอายุ
มันไม่ปาดปูนเข้าไปข้างในเหรอคะ
ไม่ก็ทำมือเอาดิ
ถ้าคนไม่เป็นอย่างเงี้ย
ทำ
อะไร
เมือด จับมือสอนหน่อยแล้ว
โอ้โหมืดเล่นอะไรไม่รู้ มืดน้องมืดเล่นอะไรกันน้องมืด
จ้าตามที่แรกก็บ่ดินออก
เออ
เกินหนึ่ง
เออเขามืดก็เป็นคนละเอียดเนาะ
ไหน
ก็เป็นคนสะอาดเนาะ
ก็มันทำอยู่คนเดียวจะพูดใครอ่ะ
เนาะ
ผู้ใด
ไป
มองนี่
โอ้ยกลับมาสักทียังได้เท่านั้นน่ะ
เออปกติเราเห็นช่างเขาไม่เคยมาทำอย่างนี้นะนี่
เนี่ยเขา ซ้ำเติมยังข้างบนนี่น้อยเดียวนี่
เออ
บ่ผู้ใดเฮ็ดไว้ค่อยถาม
นี่
ไป
นี่น่ะ
วางขาแล้วมั้งถึงขนาด
นั่นดีก็บ่ดินออก
วางค่ะ ไม่
วางแล้ว
ฟัง
ปกติเราไม่เคยเห็นช่างเขาทำแบบนี้นะ
ที่หนึ่ง
พอเสร็จแล้วก็จะเป็น สีเข้มๆ
อ่ะนะ ก็ฝากไว้ไม่ได้ฝากเป็นกำลังใจให้กับช่างใหญ่และก็คุณนายแปลงผักด้วยนะคะสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะติดต่อที่ LINE แอดนะคะ TP Skin Official นะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดี